ครับผมนาย Nattawut kongtong นะครับ วันนี้ผมจะมาควบคุมหลอด LED แบบเมทริกซ์นะครับ LED แบบเมทริกซ์คือ เป็น อุปกรณ์แสดงผลหลอดประเภทหลอด LED เรียงกันใน ลักษณะของเมทริกซ์ทำให้สามารถแสดงผล ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าเป็นอักษรไทยอังกฤษหรือตัวเลขครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการต่อวงจรนะครับ เราต่อบอร์ดเข้ากับ เครื่อง CPU นะครับ แล้วก็ เสียบ สายเข้าตรง LED Matrix นะครับ ต่อไปเรามาดูโค้ดกันนะครับ โค้ดของ LED Matrix นะครับ ตรวจก่อนนะครับว่าโค้ดถูกหรือไม่ ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็อัปโหลด พอโหลดเสร็จ หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ LED Matrix ครับ จะเป็นรูป ยิ้มแล้วก็ ยิ้มนะครับ จบกันในแค่นี้ครับ